ในแต่ละด้านก็เดี๋ยวจะมีบันทึกมีการจัดเก็บข้อมูลบูรณาการอย่างที่ว่านะครับก็จะทำให้ สระบุรีมีจุดแข็งในเรื่องแรงงานนะครับ ก็ขอให้ทางพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านช่วยกันเสนอแนะนะครับ จะปรับจะเพิ่มจะลดในด้านแผนก็ดำเนินการได้เต็มที่นะครับ และขอให้มีการเชื่อมโยงกันในทุกๆด้านครับ ในการให้ความคิดเห็นนะครับ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย มาวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า public hearing public hearing มีใครว่ายังไงบ้างนะครับ มีใครว่ายังไงบ้าง มันคงไม่เป็นภาษาไม่เป็นหรอกฝรั่งเขาเรียกว่า public hearing มามาเงี่ยหูฟังพัฒนาด้านแรงงานเชิงนี้เนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีความแข็งแรงตลอดไปครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดการรับฟังนะครับในเชิงบูรณาการณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะดูจากที่ดูจาก paper ก็ได้ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ ผู้เข้าร่วมรับฟังความคิดจากจังหวัดให้เป็นให้ทำหน้าที่เรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาด้านแรงงานเชิงบูรณาการจังหวัดสระบุรี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัด เพื่อที่จะให้งานด้านแรงงาน เป็นงานที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นงานที่ได้จัดทำแผนเป็นงานเป็นการแล้วก็มีก็จะได้มีสิ่งที่เราจะติดตามให้ชัดเจนต่อไปถ้าเราไม่เขียนไว้อย่างชัดเจนเราอาจจะปรับเปลี่ยนโดยที่ ทุกทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะตามไม่ทันหรือไม่ได้มีโอกาสรับทราบนะคะ สำหรับในการดำเนินการทำแผนพัฒนาด้านแรงงานเชิงบูรณาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ร่างแผนขึ้นมานะคะเมื่อเราได้ประชุมกันแล้วลำดับที่สามเนี่ยเราได้จัดทำร่างขึ้นมา เมื่อทำร่างเสร็จแล้วก็จะต้องเป็นวันนี้ต่างๆเพื่อประกอบการวิเคราะห์นะคะ จากนั้นได้มีการวิเคราะห์ สวอต ซึ่งก็เป็นทฤษฎีอย่างหนึ่งที่จะต้องแรงงานการพัฒนาด้านแรงงานของจังหวัดของเรา จากนั้นมา ก็จะกำหนดนะคะกำหนดวิสัยทัศน์ขึ้นมาว่าวิสัยทัศน์ของแผนของเราเนี่ยว่าอย่างไรพันธกิจ คืออะไรประเด็นยุทธศาสตร์เกษตรจังหวัดพัฒนาการจังหวัดเป็นต้นแล้วก็สภาอุตสาหกรรมที่ จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานต่อไปได้นำได้รับการแต่งตั้งมาเป็นคณะทำงานด้วย ประการที่สองถัดมาเราก็จะการคิดโครงการกิจกรรมนะคะเพราะว่าโครงการกิจกรรมไม่เฉพาะแต่ของกระทรวงแรงงานเท่านั้นเอ่อเปิดกว้างนะคะถึง